คุณกำลังอยู่ในซีรีส์ สี่สิบ วันก้าวสู่ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ล้นเหลือ ตามน้ำพระทัยพระเจ้า วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ เราเฝ้าเดี่ยวด้วยกันมาถึงครึ่งทางแล้ว แต่ก็ยังอยู่ในหนังสือโรมบทที่ แปด อยู่นะครับ วันนี้ก็จะจบบทนี้แล้วนะครับ ผมก็อยากจะไปอย่างรวดเร็ว แต่ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ให้ไปเร็ว เพราะว่ามีเรมาที่พระองค์อยากจะบอกมากมายหลายเรื่อง จึงได้ใช้เวลากับบทที่ แปด นี้หลายวันเลยนะครับ สำหรับวันนี้เราก็มาถึงข้อ ยี่สิบเก้า ท่านเปาโลกล่าวไว้ว่า พระเจ้าได้เลือกและแยกคนเหล่านั้นไว้ก่อนล่วงหน้าแล้ว ให้เป็นเหมือนพระบุตรของพระองค์ เพื่อว่าพระบุตรนั้นจะได้เป็นบุตรหัวปีคนแรกในหมู่พี่น้องมากมาย พี่น้องที่รักให้คนหยุดตรงนี้ก่อนแล้วก็มาใคร่ครวญกันสักหน่อยนะครับ พระเจ้าเลือกและแยกคนเหล่านั้นไว้ก่อนล่วงหน้าแล้ว คำว่าคนเหล่านั้นหมายถึงใครครับ แล้วก็ให้เป็นเหมือนพระเยซูคริสต์ เป็นเหมือนแบบไหนอย่างไรครับ เพื่อพระเยซูจะได้เป็นบุตรหัวปีคนแรกในหมู่พี่น้องมากมาย เป็นบุตรหัวปีคนแรกหมายถึงอะไรครับ ให้คนอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ดูนะครับ สำหรับผม เรมาที่ได้รับคือ ประเด็นแรก คนเหล่านี้หมายถึงใครครับ ตรงนี้เราจะต้องย้อนกลับไปบริบทก่อนหน้า ที่ท่านเปาโลได้กล่าวไว้ในข้อ ยี่สิบแปด ที่ท่านกล่าวว่า พระเจ้าทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่ง คือคนที่ได้รับการทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ เห็นไหมครับพี่น้อง ดังนั้นคนคำว่าคนเหล่านี้ก็ต้องหมายถึงคนที่รักพระเจ้า และได้รับการทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์นั่นเองแหละครับ ก็แสดงว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับ แล้วใครบ้างล่ะที่รักพระเจ้าและได้รับการทรงเรียกตามพระประสงค์ มันก็คือคุณนั่นเองแหละครับ เพราะว่าอะไร ก็เพราะคุณได้รับการทรงเรียกให้มารับความรอด ซึ่งเป็นพระประสงค์ของพระองค์ที่มีต่อคุณ คุณจึงได้มาเป็นคริสเตียนไงล่ะครับ ไม่ใช่มาแบบบังเอิญนะครับ มีคนหลายพันล้านคนได้ยินข่าวประเสริฐพระเยซูคริสต์ ซึ่งก็เป็นการทรงเรียกให้มารับความรอดเปล่าๆฟรีๆโดยทางพระเยซู แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะตอบสนองการทรงเรียกนี้ แต่ว่าคุณตอบสนอง ดังนั้นคุณจึงเป็นคนพิเศษนะครับ เพราะว่าคุณตอบสนองต่อพระประสงค์ของพระเจ้านั่นเอง ที่ต้องการให้คนได้รับความรอดโดยทางพระเยซู แล้วคุณจึงถูกเรียกว่าคริสเตียน ผู้ติดตามพระเยซูคริสต์ไงล่ะครับ แล้วพระเจ้าก็แยกคุณออกจากคนอื่นๆเป็นพิเศษ เพื่ออะไรครับ ท่านเปาโลกล่าวว่า ก็เพื่อพระองค์จะได้เปลี่ยนแปลงคุณให้เป็นเหมือนพระเยซูคริสต์ไงล่ะครับ นี่ก็คือพระประสงค์ของพระเจ้า เรียกคุณมารับความรอดจากนรกเปล่าๆฟรีๆ แล้วก็ไม่ได้ทิ้งๆขว้างๆ แต่พระองค์ก็ยังมีพระประสงค์ที่จะเปลี่ยนแปลงคุณให้เป็นเหมือนพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าด้วยนะครับ เปลี่ยนแปลงให้เป็นเหมือนพระเยซูคริสต์มันไม่ได้หมายถึงด้านรูปร่างหน้าตา ไม่ใช่เปลี่ยนให้คนเป็นยิวไว้หนวดไว้เคราเหมือนคนยิวนะครับ แต่เปลี่ยนอะไรคุณครับ พระองค์จะเปลี่ยนสปิริตจิตวิญญาณภายในของคุณก่อนเลยนะครับ ทำให้คุณมีสปิริตที่ไม่ยากจนขัดสนขาดแคลนแต่ครบบริบูรณ์ล้นเหลือแบบเดียวกับพระเยซู เมื่อคุณเป็นคริสเตียน แม้สภาพภายนอกจะขัดสนขาดแคลน แม้คุณจะเป็นเหมือนเด็กกำพร้า แต่ว่าสปิริตข้างในของคุณ ก็ไม่ขัดสนขาดแคลนอีกแล้วนะครับ เพราะว่าคุณมีพระเจ้าเป็นพระบิดาของคุณแล้ว คุณไม่ใช่เด็กกำพร้าแล้วนะครับ เด็กกำพร้าก็ย่อมจะขัดสนขาดแคลน แต่ว่าตอนนี้คุณได้เป็นลูกของพระเจ้าแห่งจักรวาล คุณจะยังมีความขัดสนขาดแคลนได้อย่างไรล่ะครับ แล้วคุณก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักของพระเจ้า เต็มล้นอยู่ในตัวคุณ เพราะพระเยซูก็ยังยอมตายอย่างทรมานที่กางเขน ในขณะที่คุณไม่ได้เป็นคนดี แต่คุณเป็นคนบาป พระองค์ก็ยังยอมถูกเฆี่ยนตีตายอย่างทรมานที่กางเขน ก็เพื่อรับโทษแทนคุณด้วยความรักของพระองค์นั่นเอง นี่คือความรักยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ความรักนี้ทำให้คุณไม่มีคำว่าขาดสนขาดแคลนอีกต่อไปนะครับ เพราะว่าพระเจ้ารักคุณ ขณะนี้คุณมีพระเจ้าผู้มั่งคั่งที่สุดในจักรวาล เข้ามาอาศัยอยู่ในตัวคุณแล้วนะครับ โดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วพระองค์ก็จะค่อยๆเปลี่ยนอุปนิสัยที่ชอบคิดลบคิดถึงแต่ความขัดสนขาดแคลนทิ้งไป ให้กลายเป็นอุปนิสัยใหม่แบบพระเยซู ซึ่งก็จะเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักของพระเจ้าที่ล้นหลั่งอยู่ในใจคุณนะครับ และกลายเป็นผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์เก้านิสัย ได้แก่นิสัยที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักของพระเจ้า มีความร่าเริงชื่นชมยินดีกับทุกเรื่อง มีสันติสุขได้ในทุกสถานการณ์ มีจิตใจบริสุทธิ์ดีงาม ซื่อสัตย์ไว้ใจได้ สุภาพอ่อนโยนไม่ก้าวร้าว และมีวินัยรู้จักควบคุมตนเอง นี่ก็คือเป้าหมายที่พระเจ้าต้องการจะเปลี่ยนให้คุณเป็นคนแบบนี้นะครับ เป็นแบบพระเยซู และคุณก็ไม่ต้องพยายามที่จะฝืนบังคับตัวเองเพื่อจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะมันจะทำให้คุณกลายเป็นคนเคร่งศาสนานะครับ ก็แค่ให้คุณตอบสนองต่อความรักของพระเจ้า ตอบสนองต่อการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในตัวคุณ เดี๋ยวคุณก็จะค่อยๆกลายเป็นคนมีนิสัยเหมือนพระเยซูไปเองนะครับ ไม่เพียงเปลี่ยนอุปนิสัย หรือที่ชาวโลกเรียกว่าสันดานเท่านั้น ขออภัยที่ต้องใช้คำว่าสันดาน เพราะว่ามันทำให้เข้าใจได้ชัดเจนนะครับ พระเจ้าก็ยังเปลี่ยนวิธีคิด mindset ของคุณด้วยนะครับ การมองโลกของคุณจะเปลี่ยนไป คุณจะไม่มองโลกด้วยมุมมองเดียวกับชาวโลกที่เป็นคนบาปอีกแล้วนะครับ พระเจ้าจะทำให้คุณมีมุมมองและมีท่าทีใหม่ที่เป็นเหมือนพระเยซู มุมมองและท่าทีตอบสนองต่อสถานการณ์ในชีวิตประจำวัน คนยุคนี้เรียกว่าทัศนคติไงล่ะครับ คุณจะมีทัศนคติใหม่ที่เป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยถ้อยคำจากคัมภีร์ไบเบิลและโดยพลังอำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สถิตอยู่ในตัวคุณนะครับ พี่น้องที่รักผมเองก็เป็นคริสเตียนเมื่อประมาณปี สองพัน คศสองพัน นะครับ ตอนนี้ก็เป็นปีคศสองพัน ยี่สิบสี่ แล้ว สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็เท่ากับเป็นคริสเตียนมาได้ ยี่สิบสี่ ปีแล้ว เมื่อผมมองดูตัวเอง ก็รู้สึกว่าถูกพระเจ้าเปลี่ยนไปมาก ไม่เหมือนเมื่อ ยี่สิบสี่ ปีก่อนแล้วนะครับ อุปนิสัยและทัศนคติก็เปลี่ยนไปเยอะ แต่ก็อาจจะเป็นเหมือนพระเยซูได้ประมาณ แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ยังไม่ถึงครึ่งของพระเยซูเลย แต่ว่าผมก็รู้ตัวดีว่าผมอยู่ในกระบวนการที่ถูกพระเจ้าเปลี่ยนไปเรื่อยๆ มีความรักคนที่ไม่น่ารักได้มากขึ้นกว่าเมื่อก่อน ก็เพราะมีความเข้าใจในเขามากขึ้นไงล่ะครับ แม้ว่า จะยังไม่ได้เต็มร้อยเหมือนพระเยซู คือ ก็ยังมีความซึมเศร้าบ้าง เคร่งเครียดวิตกกังวล แต่ว่ามันก็ลดน้อยถอยลงไปมาก พูดโกหกก็ยังมีบ้าง แต่ก็น้อยมากเมื่อเทียบกับเมื่อก่อน แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองจะควบคุมอารมณ์ความคิดจิตใจตัวเองได้ดีกว่าเมื่อก่อน แต่มันไม่ได้เกิดจากความพยายามฝึกฝนที่จะดัดนิสัยตัวเองเลยนะครับ แต่เป็นการเกิดจากการเข้าเฝ้าพระเจ้าเป็นประจำอย่างต่อเนื่องหลายปี ฝึกฟังเสียงพระวิญญาณบริสุทธิ์ และก็เชื่อฟังทำตามพระวิญญาณ เหมือนเชื่อฟังโค้ชประจำตัวนั่นแหละครับ แต่ก็ไม่ถึงทำให้ผมกลายเป็นคนดีเลิศประเสริฐศรีแล้วนะครับ บางครั้งผมก็ยังหลุดเข้าไปในโหมดเนื้อหนังตัวตนเก่าอยู่ แต่ก็ว่องไวต่อเสียงเตือนของพระวิญญาณมากกว่าเมื่อก่อน นี่ก็คือกระบวนการที่ถูกพระเจ้าเปลี่ยนแปลงด้วยถ้อยคำพระเจ้าและพลังของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ภายในตัวผมนะครับ พี่น้องที่รักครับ ถ้าคุณใช้เวลาเข้าเฝ้าพระเจ้าทุกวันอย่างต่อเนื่องเป็นเดือนๆเป็นปีๆ มันก็ย่อมจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนิสัยและทัศนคติของคุณด้วยเช่นกันนะครับ เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็อยู่ในตัวคุณเช่นกัน แต่จะเปลี่ยนช้าหรือเปลี่ยนเร็ว มันก็ขึ้นอยู่กับคุณตอบสนองต่อเสียงของพระวิญญาณและเชื่อฟังทำตามพระวิญญาณมากแค่ไหนนั่นเอง เปรียบเสมือนถ้าคุณเชื่อฟังโค้ชตลอด คุณก็จะก้าวหน้าเร็ว ถ้าคุณไม่ค่อยใช้เวลากับโค้ชและไม่ค่อยเชื่อฟังทำตามโค้ช คุณก็จะก้าวหน้าช้า คำว่าก้าวหน้าในที่นี้หมายถึง ไม่ได้หมายถึงก้าวหน้าแบบมั่งคั่งร่ำรวยทางโลกนะครับ แต่ก้าวหน้าในการมีอุปนิสัยและทัศนคติที่เป็นเหมือนพระเยซูนะครับ เมื่อคุณมีนิสัยใหม่ มีทัศนคติใหม่ เป็นเหมือนพระเจ้า เหมือนพระเยซูแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นครับ คือคนที่มีนิสัยเปี่ยมด้วยความรักผู้คนจะเป็นอย่างไรล่ะครับ เขาก็จะมีคนรักเขามากด้วยเช่นกันใช่ไหมครับ มันก็เหมือนพระเยซูก็มีคนรักพระองค์มากเช่นกัน การมีคนรักคุณมาก เพราะว่าคุณรักผู้คนทุกชนิดทุกประเภท มันทำให้พระเจ้าอวยพรคุณได้ง่ายๆนะครับ โดยส่งโอกาสให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตเข้ามาได้มากขึ้น คุณจะเริ่มค่อยๆมีทุกสิ่งครบบริบูรณ์มากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดี เพราะว่ามีคนรักมากกว่ามีคนเกลียด คุณจะมีอาชีพหรือธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรือง ก็เพราะลูกค้าชอบคุณและอยากซื้อกับคุณ เพราะว่าคุณรักลูกค้าไงล่ะครับ คู่ค้าพันธมิตรก็อยากจะร่วมธุรกิจกับคุณ ก็เพราะว่าคุณรักพวกเขาไงล่ะครับ เจ้านายหรือลูกน้องก็อยากจะร่วมงานกับคุณ ก็เพราะคุณรักพวกเขาไงล่ะครับ แม้แต่คู่แข่งก็ยังชอบคุณ ก็เพราะว่าคุณรักพวกเขาไงล่ะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง และเมื่อคุณรักคนมากมายและคนมากมายก็รักคุณ มันก็ทำให้จิตใจคุณร่าเริง มีสันติสุข มีอารมณ์ดี ไม่ขุ่นมัว หรือหวาดกลัววิตกกังวล เวลาพระเจ้าประทานไอเดียดีๆ เข้ามาในหัว คุณก็จะปิ๊งแวบไอเดียยอดเยี่ยมนั้น แล้วก็นำไปทำธุรกิจการงาน ให้เจริญก้าวหน้าได้อย่างง่ายๆ สบายๆนะครับ เพราะอะไรครับ ก็เพราะคุณมีผลของความรัก ผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เต็มล้น ล้นหลั่งออกไปสู่ทุกคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับธุรกิจการงานของคุณ มันจึงทำให้การงานของคุณเจริญก้าวหน้าได้ง่ายๆ นั่นเอง เรียกว่าพระเจ้าอวยพรไงล่ะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ผลจากการถูกพระเจ้าเปลี่ยนอุปนิสัยและทัศนคติให้เป็นเหมือนพระเยซู แล้วคุณก็จะเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่ง จนมีล้นเหลือ นั่นเองล่ะครับ มีหลายคนอยากจะหายจากความยากจน แต่ว่าสปิริตจิตวิญญาณข้างในเขายังยากจนอยู่ เต็มไปด้วยจิตใจที่ปราศจากความรัก ยากจนในความรักนะครับ คือไม่สามารถที่จะแบ่งปันความรักออกไปให้กับใครๆได้ เขาก็เต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัว เพราะว่าเขาไม่มีสปิริตจิตวิญญาณที่เต็มไปด้วยความรักของพระเจ้า เพราะว่าเขาไม่ได้สัมผัสถึงพระคุณความรักของพระเจ้าไงล่ะครับ จิตใจก็จะสกปรกไม่บริสุทธิ์เหมือนพระเจ้า แล้วก็พยายามอธิษฐานขอพระเจ้าอวยพรให้มีครบบริบูรณ์ล้นเหลือ แต่ว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะครับ คือคุณควรจะต้องรับการเปลี่ยนแปลงภายในสปิริตจิตวิญญาณของคุณซะก่อน ดังที่พระคัมภีร์กล่าวไว้ในสุภาษิตบทที่สี่ข้อยี่สิบสามที่กล่าวว่า จงรักษาใจของเจ้าด้วยความระวังระไวรอบด้าน เพราะชีวิตเริ่มต้นออกมาจากใจ เห็นไหมครับพี่น้อง ชีวิตเราก็เริ่มต้นออกมาจิตจากจิตใจภายในเรานะครับ ถ้าจิตใจเรามีสปิริต มีจิตวิญญาณที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ ชีวิตเราก็จะบริสุทธิ์ พฤติกรรมเราก็จะบริสุทธิ์ และการที่จะได้รับการอวยพรอย่างบริบูรณ์ล้นเหลือ มันก็จะตามมา แต่ว่า เราก็จำเป็นต้องรักษาใจของเรา ด้วยความระวังระไวรอบด้าน คนในพันธสัญญาเดิมเขาจึงพยายามเคร่งครัดทำตามบทบัญญัติของโมเสส แต่พวกเราอยู่ในพันธสัญญาใหม่ เมื่อเราอธิษฐานรับเชื่อพระเยซูแล้ว พระเจ้าก็ได้ส่งวิญญาณของพระองค์เข้ามาสถิตอยู่ในตัวพวกเราแล้ว และพระองค์ก็เป็นโค้ชประจำตัวที่ช่วยนำทางเรา เราไม่ต้องระวังระไวรอบด้านด้วยความพยายามความสามารถของตัวเราเอง สิ่งที่เราจะทำก็คือก็เพียงแค่ฝึกฟังเสียงของพระวิญญาณ แล้วก็เชื่อฟังทำตามการทรงนำนั้น แล้วเราก็จะค่อยๆถูกพระเจ้าเปลี่ยนอุปนิสัยและทัศนคติไปเองล่ะครับ แล้วท่านเปาโลก็กล่าวต่อในข้อ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ ว่า ดังนั้นแล้วเราจึงไม่ควรจะต้องกลัว วิตกกังวลทุกข์ร้อนในเรื่องใดๆอีก ก็เพราะพระเจ้าอยู่ฝ่ายเราแล้ว พระองค์ไม่ได้หวงพระบุตรองค์เดียวเพื่อเรา แล้วพระองค์ยังจะหวงอะไรเพื่อเราอีกล่ะ ไม่มีใครจะฟ้องผิดเราได้อีกแล้ว พระเจ้าก็อภัยให้กับเราแล้ว และนับว่าเราเป็นคนชอบธรรมของพระองค์แล้ว แม้แต่พระเยซูก็ไม่ได้กล่าวโทษเราอีกแล้ว แถมตอนนี้พระเยซูก็ยังอธิษฐานเผื่อเราตลอดเวลาอีกด้วยในสวรรค์ ถึงตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่ามีเรมาอะไรที่พระองค์อยากจะบอกคุณหรือไม่อย่างไรครับ สำหรับผมเรมาที่ได้รับคือท่านเปาโลต้องการชี้ให้เห็นว่าการเป็นคริสเตียนนั้นให้เรามีความมั่นใจในพระคุณความรักของพระเจ้าที่มีต่อเราเสมอนะครับ เพราะว่าอะไรครับ ก็เพราะแม้แต่พระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าคือพระเยซู พระเจ้าก็ยังประทานให้แก่เราเพื่อมารับโทษบาปแทนเราอย่างทรมานบนไม้กางเขน แล้วพระองค์จะยังหวงสิ่งดีๆอะไร เพื่อเราอีกล่ะครับ เราจึงไม่ต้องกลัวว่าอธิษฐานขอสิ่งดีๆสิ่งจำเป็นในชีวิตแล้วเราจะไม่ได้รับตามที่ขอ เพราะอะไรครับ ก็เพราะเราได้รับการอภัยแล้ว เราถูกนับว่าชอบธรรมแล้ว เราเป็นลูกพระเจ้าแล้ว เมื่อก่อนเราอาจจะเคยทำบาปร้ายแรงแค่ไหนก็ตาม แต่ตอนนี้พระเจ้าอภัยให้หมดแล้ว ไม่มีใครฟ้องผิดเราอีกแล้วนะครับ ขอแค่ตัวเราเองอย่ามัวฟ้องผิดตัวเองอยู่ล่ำไป เราควรจะอภัยให้แก่ความผิดพลาดที่ผ่านมาของตัวเราเองด้วย พระเยซูอยู่ในสวรรค์กับพระบิดา ทุกวันนี้ก็ยังอธิษฐานเผื่อเราอยู่เสมอเลยนะครับ ดังนั้นเราจึงไว้วางใจในความรักของพระเจ้าที่มีต่อเราได้เสมอ พระเจ้าไม่ได้หวงพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ล้ำค่าที่สุดในจักรวาล แต่ส่งเข้ามาประทับอยู่ในตัวเราอีกด้วย เพื่อช่วยเป็นโค้ชประจำตัวให้แก่เรา แล้วเรายังจะต้องกลัวอะไรอีกล่ะครับ จากนั้นท่านเปาโลก็กล่าวต่อไปในข้อ สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า ว่า นับตั้งแต่คุณมาเป็นคริสเตียนก็จะไม่มีอะไรมาพรากความรักของพระเจ้าที่มีต่อคุณไปได้เลย ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ยากลำบาก การถูกข่มเหง การกันดารอาหาร การเปลือยกาย ภยันอันตรายต่างๆ หรือคมดาบ เพราะเราจะเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิต เรามั่นใจว่าพระเจ้าทรงรักเราเสมอ เราจึงไม่กลัว แม้ความตายหรือวิญญาณชั่วใดๆ ไม่กลัวอนาคตว่าจะเลวร้ายเพียงใด เพราะไม่ว่าเบื้องสูงหรือเบื้องลึก สรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง ก็ล้วนไม่สามารถพรากเราไปจากความรักของพระเจ้าได้เลย ซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา พี่น้องที่รักถึงตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า คุณมั่นใจในความรักของพระเจ้ามากแค่ไหนเพียงไร คุณมั่นใจว่าพระเจ้ารักคุณเฉพาะเวลาที่คำอธิษฐานของคุณได้รับคำตอบ หรือมั่นใจเสมอ ไม่ว่าสถานการณ์จะดีหรือจะร้าย คุณก็มั่นใจว่าพระเจ้ารักคุณไม่เปลี่ยนแปลง ให้คุณถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ดูนะครับ สำหรับผมเรมาที่ได้รับคือ พระคัมภีร์ตอนนี้เป็นพระสัญญาที่ปลอบประโลมใจมากที่สุดข้อหนึ่งในพระคัมภีร์ทั้งเล่มนะครับ ผมใคร่ครวญไปน้ำตาก็ไหลไปด้วย เพราะซาบซึ้งในถ้อยคำพระเจ้าตอนนี้นะครับ เพราะอะไรครับ ก็เพราะในเมื่อพระเจ้าไม่ได้หวงพระเยซูพระบุตรองค์เดียว และยอมให้มาตายอย่างทรมาน เพื่อรับโทษบาปแทนคุณและผมแล้ว แล้วพระองค์ยังจะหวงอะไรไว้อีกล่ะครับ แถมยังส่งวิญญาณของพระองค์เข้ามาอยู่ในตัวเราอีกด้วย เพื่อเป็นโค้ชประจำตัวของเราอีก นี่ก็สะท้อนถึงความรักยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่มีต่อคุณและผมอย่างชัดเจนเลยนะครับ ดังนั้นแม้ว่าบางครั้งคุณอาจจะเผชิญหน้ากับอุปสรรคปัญหาวิกฤตในชีวิต แต่คุณจะไม่มีวันท้อแท้สิ้นหวังอยากตาย เพราะคุณจะตระหนักเสมอภายในสปิริตจิตวิญญาณของคุณว่าพระเจ้ารักคุณ และพระองค์ไม่เคยหวงสิ่งดีใดๆไว้เลย พระองค์จะช่วยคุณแน่ในการก้าวผ่านวิกฤตทุกอย่างของชีวิตไปได้นะครับ คุณจึงสามารถมั่นใจในการทรงสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้าเสมอ ความเจ็บปวดสูญเสียอะไรไป มันก็เป็นเพียงวัตถุสิ่งของภายนอกชั่วคราว แต่ว่าคุณก็ยังมีพระเจ้าผู้รักคุณ ซึ่งแม้คุณจะสูญเสียไปทุกสิ่ง แต่คุณจะไม่มีวันสูญเสียพระองค์เลยครับ แล้วพระองค์จะทำให้ทุกสิ่งที่คุณสูญเสียไปนั้นกลับคืนมาเหมือนเดิม หรือดีกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับ พี่น้องที่รักสปิริตจิตวิญญาณภายในของคุณ จึงเป็นแบบที่ท่านเปาโลกล่าวไว้ว่า คุณเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิตนะครับ เพราะคุณมั่นใจว่าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งจักรวาลทรงรักคุณมากที่สุดนะครับ คุณอาจจะสูญเสียอะไรไปได้ทั้งนั้นในโลกนี้ แต่ขออย่าสูญเสียความเชื่อว่าพระเจ้าทรงรักคุณและสถิตอยู่กับคุณเสมอ พระองค์จะนำพาคุณก้าวผ่านความทุกข์ยากลำบากในตอนนี้ไปทีละก้าว ในที่สุดคุณก็จะได้พบกับอนาคตที่สดใส มีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ล้นเหลือ ตามที่พระเยซูกล่าวไว้ในยอห์นบทที่สิบข้อสิบแน่นอนครับ ดังที่พระเยซูก็ได้กล่าวไว้ด้วยอีกว่าให้เป็นไปตามความเชื่อของเจ้าเถิด เมื่อคุณไปประกาศข่าวประเสริฐกับชาวพุทธ คุณก็ควรจะพูดให้เขาได้เห็นจุดนี้นะครับ ซึ่งชาวพุทธไม่มีประสบการณ์แบบนี้เลย เขาเชื่อมั่นในอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเท่านั้น ดังนั้นสปิริตของเขาจึงเป็นเหมือนเด็กกำพร้า แตกต่างจากคริสเตียนเรานะครับ เราจะรู้สึกอบอุ่นในใจอยู่ลึกๆตลอดเวลา แม้จะเผชิญหน้ากับความทุกข์เราก็ไม่จำเป็นต้องแสวงหาวิธีดับทุกข์โดยไปโกนหัวออกบวชฝึกสมาธิวิปัสสนา เพราะอะไร ก็เพราะเราสัมผัสได้ถึงความรักของพระเจ้าที่หลั่งไหลเข้าสู่จิตใจของเราโดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ในตัวเราแล้ว เราจึงมีชัยชนะเหนือความทุกข์ได้ในทุกสถานการณ์ เพราะพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ไร้ขีดจำกัดในจักรวาล อาศัยอยู่ในตัวเราแล้ว และทรงรักและห่วงใยเราที่สุดนะครับ พี่น้องที่รักเวลาคุณประกาศข่าวประเสริฐอย่าไปพูดข่มทับคนอื่นนะครับ ควรถ่อมใจและให้เกียรติความเชื่อเดิมของเขา โดยค่อยๆอธิบายให้เขาเข้าใจถึงความรักความปรารถนาดีของพระเจ้า และคุณก็อย่าลืมสำแดงความรักของพระเจ้าต่อเขาให้มากที่สุดด้วยนะครับ เพื่อเขาก็จะได้เห็นพระเจ้าในตัวคุณด้วยนะครับ ก่อนจะจบเฝ้าเดี่ยววันนี้ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงอดีตสมัยที่ผมยังเด็ก ขอบคุณพระเจ้าที่ผมมีพ่อแม่ที่รักกันมาก แล้วก็รักผมด้วย ตั้งแต่เกิดจนถึงเจ็ดขวบผมมีความสุขมากเลยนะครับ กับความรักของพ่อแม่ที่อบอุ่นอ่อนโยน เราก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรมาก แต่ว่าผมก็มีความสุขที่สุดเพราะได้สัมผัสถึงความรักความห่วงใยของพ่อแม่ มันทำให้ผมเข้าใจสิ่งที่ท่านเปาโลบรรยายในพระคัมภีร์ตอนนี้เลย ผมไม่เคยขาดจากความรักของพ่อแม่เลยนะครับ แม้หลายครั้งก็ดื้อบ้างซนบ้าง แต่พวกท่านก็รักผม เฝ้าอบรมสั่งสอนด้วยความรัก ความรักเป็นสิ่งสวยงาม และพระเจ้าได้สร้างมนุษย์เราให้มีความสุขเมื่อเราเป็นฝ่ายถูกรักหรือเป็นฝ่ายรักคนอื่นนะครับ ถ้าคุณต้องการดับทุกข์โดยไม่ต้องไปออกบวชวิธีแก้คือแสวงหาความรักที่ไม่มีเงื่อนไขจากพระเจ้า แล้วก็ถ่ายเทความรักของพระเจ้าออกไปสู่คนอื่น มันจะเป็นยาแก้ทุกข์ได้อย่างชะงัดเลยนะครับ เพราะว่าพระเจ้าสร้างเรามาแบบนี้ นั่นก็เพราะพระเจ้าทรงเป็นความรักไงล่ะครับ พอผมอายุได้เจ็ดขวบ คุณพ่อคุณแม่ก็ส่งผมไปเข้าโรงเรียนกินนอนที่ชลบุรีถึงสี่ปี เป็นโรงเรียนจีนนะครับ เพราะพวกท่านก็มีวิสัยทัศน์ยาวไกลรู้ว่าอนาคตภาษาจีนจะเป็นที่นิยมไปทั่วโลก โรงเรียนนี้ก็ถ้านักเรียนคนใดพูดภาษาไทยก็จะโดนปรับคำละหนึ่งบาทเลยนะครับ เพราะคุณครูก็ล้วนมาจากประเทศจีนพูดไทยไม่ได้กัน เมื่อผมห่างพ่อห่างแม่ตั้งแต่ตอนเจ็ดขวบ ไปอยู่โรงเรียนกินนอนกับคนแปลกหน้า ผมก็รู้สึกทุกข์ยากลำบากมากไม่มีความสุขเลย แต่คุณพ่อของผมจะเขียนจดหมายส่งมาให้ผมอ่านเสมอ สมัยนั้นไม่มีอีเมลนะครับ ไม่มีไลน์ไม่มีเฟซ ไม่มีโทรศัพท์มือถือเลย ผมดีใจมากเมื่อจดหมายที่เป็นกระดาษของพ่อมาถึงพร้อมกับขนมอร่อยๆจากคุณแม่เดือนละครั้ง ผมก็รีบเอาจดหมายพ่อมาอ่านแล้วก็กินขนมของแม่ไปด้วย มันทำให้ผมมีความสุขมาก จนลืมความทุกข์ยากลำบากในการอยู่โรงเรียนกินนอนไปเลยนะครับ เพราะว่าอะไร ก็เพราะผมได้สัมผัสถึงความรักความอบอุ่นจากคุณพ่อและคุณแม่ จดหมายของคุณพ่อและขนมของคุณแม่ทำให้ผมเต็มล้นด้วยความสุข ด้วยความสัมผัสถึงความรักของพวกท่านนะครับ ผมรู้ว่าไม่ว่าผมจะเป็นคนอย่างไร พ่อแม่ผมก็รักผมไม่เคยเปลี่ยนแปลง การรู้สึกว่ามีคนที่รักเราอย่างมั่นคง โดยไม่ขึ้นกับนิสัยหรือพฤติกรรมของเรา มันมีพลังทำให้เราเอาชนะความรู้สึกทุกข์ยากลำบากได้อย่างชะงัดเลยนะครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้ผมเข้าใจการบรรยายความรู้สึกรักพระเจ้าของท่านเปาโลตอนนี้มากเลย ท่านกล่าวว่านับตั้งแต่คุณมาเป็นคริสเตียนนะครับ ก็จะไม่มีอะไรมาพรากความรักของพระเจ้าที่มีต่อคุณไปได้เลย ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ยากลำบาก การถูกข่มเหง การกันดารอาหาร การเปลือยกาย ภยันอันตรายต่างๆ หรือคมดาบ คือท่านเปาโลก็โดนมาหมดแล้วนะครับ แต่ว่าท่านเปาโลก็รู้ตระหนักอยู่เสมอว่าเขาไม่เคยขาดจากความรักของพระเจ้าเลย มันจึงทำให้เขารู้สึกว่าเราคริสเตียนเรานี้นะครับ เป็นยิ่งกว่าผู้พิชิต เพราะอะไร เพราะเรามั่นใจว่าพระเจ้าทรงรักเราเสมอ เราจึงไม่กลัวแม้แต่ความตาย หรือวิญญาณชั่วใดๆ ไม่กลัวอนาคตว่าจะเลวร้ายเพียงใด ไม่ว่าเบื้องสูงหรือเบื้องลึก สรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง ล้วนไม่สามารถที่จะพรากเราไปจากความรักของพระเจ้าได้เลย ซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานะครับ พี่น้องที่รักเมื่อผมคิดถึงความทุกข์ยากลำบากในตอนอายุเจ็ดขวบ สี่ปีในขณะที่อยู่โรงเรียนประจำกินนอนที่จังหวัดชลบุรี เวลานั้นผมก็ผ่านไปได้ ผ่านความทุกข์ยากไปได้ ก็เพราะจดหมายของคุณพ่อและขนมของคุณแม่นั่นเอง เพราะว่ามันทำให้ผมสัมผัสได้ถึงความรักความห่วงใยที่พวกท่านมีต่อผมแล้วด้วยความรักของพวกท่านมันจึงทำให้ผมเข้มแข็งมั่นคงได้ แม้จะเหมือนโดดเดี่ยวห่างไกลพ่อแม่ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยวเลย มันเป็นความรู้สึกเช่นเดียวกับการมาเป็นคริสเตียนในตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวในการเดินกับพระเจ้ามา นับแล้วก็ ยี่สิบสี่ ปีแล้ว ผมได้สัมผัสถึงพระคุณความรักความห่วงใยของพระเจ้าหลายครั้งหลายหน แม้ว่าผมจะไม่ใช่คนดีเลิศประเสริฐศรีแต่พระเจ้าก็ยังแสดงความรักความห่วงใยผมเสมอ มันจึงทำให้ผมไม่กลัวความทุกข์ยากลำบากใดๆอีกเลย ผมมั่นใจและมั่นคงในความรักของพระเจ้าที่มีต่อผมเหมือนที่ผมมั่นใจว่าพ่อแม่ของผมก็รักผมโดยปราศจากเงื่อนไขใดๆ และด้วยความที่พ่อแม่รักและห่วงใยผมอย่างไม่มีเงื่อนไข มันก็ทำให้ผมอยากทำตัวเป็นคนดีเองโดยอัตโนมัติอยากจะเชื่อฟังพ่อแม่อยากให้พ่อแม่มีความสุขมันก็เป็นอารมณ์เดียวกับการที่รักพระเจ้าแล้วก็ตอบสนองด้วยการเชื่อฟังพระองค์เลยนะครับพี่น้อง ดังนั้นคริสเตียนเรา การพยายามทำตัวเป็นคนดีการพยายามไม่ทำบาปมันไม่ใช่ว่าเราพยายามบังคับตัวเราให้เป็นคนดีนะครับแต่ว่าเราเต็มใจต่างหากและเราก็อยากทำเองเพราะอะไรก็เพราะเรารักพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงรักเราอย่างไม่มีเงื่อนไขก่อน ด้วยการรู้สึกถูกรักไม่ว่าเราจะเป็นคนอย่างไรก็ตามเราจึงรักพระเจ้าตอบและอยากให้พระเจ้าพอพระทัยแม้เราจะเจอความทุกข์ยากลำบาก แม้เราอาจจะบางครั้งขัดสนขาดแคลนแต่เราก็ยังมั่นใจลึกๆในความรักของพระเจ้ามั่นใจว่าพระองค์จะพาเราก้าวผ่านวิกฤตทุกอย่างในชีวิตไปได้เหมือนที่เรามั่นใจในพ่อแม่ของเราที่รักเราไงล่ะครับ พี่น้องที่รักเฝ้าเดี่ยววันนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำผมน้ำตาไหลซาบซึ้งในพระคุณความรักของพระเจ้ามากเลยนะครับ และก็เข้มแข็งมากขึ้นในการฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาชีวิตได้อย่างที่ท่านเปาโลกล่าวว่า เราเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิตนะครับนั่นก็เป็นเพราะเรามั่นใจว่าพระเจ้าทรงรักเราไม่เคยเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรทำให้เราขาดจากความรักของพระเจ้าได้เลย เมื่อเราอยู่ในพระเยซูคริสต์ ถ้าคุณตระหนักความจริงนี้จนฝังลึกเข้าไปในจิตใต้สำนึกคุณก็จะหายจากความกลัววิตกกังวลทุกอย่าง และคุณก็จะทำบาปน้อยลงไปเองด้วยอย่างอัตโนมัติเลยนะครับ บาปมันก็คือการดื้อดึงไม่เชื่อฟังพระเจ้าแต่ถ้าคุณรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจแล้วคุณก็จะอยากเชื่อฟังทำตามคำสอนของพระเจ้าเองโดยอัตโนมัติซึ่งมันเป็นคนละฟิลคนละอารมณ์กับคนที่เคร่งศาสนาเลยนะครับ ถึงตรงนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมรู้สึกสงสารเด็กกำพร้าพ่อแม่จับใจเลยนะครับ เด็กๆที่ไม่ได้รับความรักจากพ่อแม่มันยากที่คุณจะบอกพวกเขาว่าพระเจ้ารักเขามากแค่ไหนเพียงไร ก็เพราะพวกเขา ไม่ได้มีประสบการณ์กับความรักที่ปราศจากเงื่อนไขของพ่อแม่ ถ้าคุณเจอเด็กกำพร้า ขอให้คุณคิดถึงจุดนี้นะครับอย่าเอาแต่พูดว่าพระเจ้ารักเธอนะ พระเจ้ารักหนูนะ แต่ให้พระเจ้าที่อยู่ในตัวคุณได้สำแดงสำแดงความรักที่ไม่มีเงื่อนไขของพระองค์ออกไปสู่เด็กกำพร้าเหล่านั้นด้วยนะครับ เด็กกำพร้าก็คือเด็กที่พ่อแม่ทอดทิ้งหรือเด็กที่ไม่มี พ่อแม่อยู่ด้วยหรือเด็กที่พ่อแม่ไม่ได้มีความรักให้ น่าสงสารที่สุด พวกเขาโตมาจึงกลายเป็นคนที่นิสัยไม่น่ารักทำร้ายสังคมก็เพราะพวกเขาไม่เคยได้รับความรักพวกเขาจึงรักใครไม่เป็น แล้วก็มีแต่ความรักที่ปราศจากเงื่อนไขของพระเจ้าเท่านั้น จึงจะ เปลี่ยนแปลงเด็กที่ดื้อดึงให้กลายเป็นเด็กดีได้ และโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ดีผู้ใหญ่ที่ดีในสังคม พี่น้องที่รักเวลาคุณประกาศข่าวประเสริฐกับชาวพุทธก็อย่าลืมพูดถึงประเด็นนี้ด้วยนะครับ พร้อมแสดงความรักของพระเจ้าออกไปยังชาวพุทธอย่างไม่มีเงื่อนไข เพราะอะไรครับ ก็เพราะชาวพุทธมันก็ไม่ต่างกับเด็กกำพร้านะครับ ที่พวกเขาจะต้องดิ้นรนพึ่งตัวเองทุกเรื่อง พูดแล้วผมก็รู้สึกสงสารแล้วก็เป็นห่วงพี่น้องชาวพุทธในประเทศไทยจับใจเลย อยากให้คนไทยอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เปิดใจต่อความรักที่ไม่มีเงื่อนไขของพระเจ้า แล้วประเทศไทยเราก็จะเปลี่ยนจากประเทศกำลังพัฒนากลายเป็นประเทศพัฒนาแล้วสักทีนะครับ คือเราย่ำอยู่กับคำว่ากำลังพัฒนามาหลายร้อยปีแล้ว ในขณะที่เกาหลีใต้ซึ่งก็เคยด้อยพัฒนาพอๆกับเรา เดี๋ยวนี้แซงหน้าเราไปไกลเลย จีนก็เช่นกันนะครับ พอเริ่มมีคริสเตียนใต้ดินเยอะ เดี๋ยวนี้จีนก็พัฒนาไปไกลจนกลายเป็นมหาอำนาจของโลกแล้ว ไล่ตามอเมริกาติดๆไปแล้วนะครับ เอาละครับ เราก็จบบทที่แปดแล้วนะครับ พรุ่งนี้เราจะเฝ้าเดี่ยวกันต่อในบทต่อๆไป ถ้าข่าวประเสริฐยังไม่ออกฤทธิ์ในตัวคุณเต็มที่ ผมขอหนุนใจให้คุณย้อนกลับไปฟังคลิปในหลายๆวันก่อนหน้าที่พูดถึงโรมบทที่แปดซ้ำอีกหลายๆรอบนะครับ ถึงตรงนี้มาร่วมสนุกกัน คำถามสำหรับทบทวนและใคร่ครวญในการเข้าเฝ้าพระเจ้าวันนี้คือ คุณประทับใจพระคัมภีร์ตอนใดเป็นพิเศษครับ มีเรมาอะไรบ้างที่พระวิญญาณบริสุทธิ์บอกคุณอย่างเป็นส่วนตัว ฤทธิ์อำนาจของข่าวประเสริฐในวันนี้คืออะไร เฝ้าเดี่ยววันนี้คุณรู้สึกอบอุ่นในหัวใจด้วยความซาบซึ้งในความรักของพระเจ้าหรือไม่ คุณรู้สึกเข้มแข็งขึ้นในการเผชิญหน้ากับวิกฤตปัญหาในชีวิตแล้วหรือยัง คุณจะนำเรมาที่ได้รับวันนี้ไปทำอะไรกับชีวิตการทำงาน หรือชีวิตครอบครัวหรือการรับใช้พระเจ้าของคุณ ให้คุณเขียนคำตอบลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพร